เริ่มต้นทำสิ่งนี้นะคะสำหรับการลดหุ่นนะคะ ก็คือการเลิกกินน้ำตาลหรือการลดการเติมน้ำตาลเข้าไป ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคิดว่าการเติมน้ำตาลเนี่ยคือเป็นเฉพาะการเติมน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆหรือเป็นก้อนๆเข้าไปหรือเปล่าจริงๆแล้วครูอยากบอกว่าอันนั้นคือใช่เลยนะคะ คุณต้องเริ่มต้นด้วยจากการที่ไม่ว่าคุณจะกินอะไรก็ช่างนะคะ เช่นกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหรือเมนูใดๆผัดไทยเนาะคุณเริ่มต้นโดยการไม่เติมน้ำตาลเข้าไปในอาหารต่างๆ อันนี้มันจะเป็นการฝึกให้ลิ้นเราคุ้นชินกับการไม่ติดหวานนะคะ เป็น step ที่1เนาะ2ก็คือสำหรับความหวานนะมันมีอะไรบ้าง ชาไข่มุกกาแฟเย็นน้ำอัดลมนะคะ อันนี้เนี่ยตัดได้เนี่ยตัดเอาไปเลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าขอร้องกันเลยนะคะ ในคลิปนี้ให้ตัดออกไปเลย zero sugar ที่ใส่สารให้ความหวานคุณครูวีก็แนะนำให้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินสารให้ความหวานในสุดท้ายในสมองก็จะเสพติดว่าอยากอีกอยากอีกมันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะกลับไปกินหวานเหมือนเดิมเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้เราลดละเลิกนะคะ และอีกอันหนึ่งที่มีน้ำตาลแฝงอยู่และมีน้ำตาลเยอะมากก็คือซอสต่างๆนะคะ ซอสมะเขือเทศซอสพริกเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปบนไข่เจียวเนาะนึกถึงเนาะมันก็อร่อยมากนะคะ แต่เราคิดว่าเอ้ยมันเป็นซอสมันคงไม่มีอะไรหรอกมันคงมีแค่โซเดียมแต่จริงไม่นะคะ มันมีน้ำตาลผสมอยู่เยอะมาก ดังนั้นวันนี้ใครเริ่มต้นลดน้ำหนักนะคะ3สิ่งเนาะไม่เติมน้ำตาลที่เป็นเม็ดเป็นผงเข้าไปในอาหารต่างๆนะคะ เครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะ ตัดทิ้งแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะต่างๆ ซอสโดยเฉพาะซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ เป็นไปได้ตัดออกไปเลยนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการลดหุ่นนะคะ คุณครูวีมีความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ส่งต่อให้ทุกคนขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครสนใจคอร์สออนไลน์เปลี่ยนไซส์ใหม่ในวัย 40 บวกนะคะ สามารถทักที่ inbox ได้เลยนะคะ หรือทักที่ LINE แอดที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ราคาเต็ม 5,900 บาท ราคาพิเศษนะคะสำหรับ 10 ท่านแรก 990 บาทเท่านั้นนะคะ เราเจอกันในคอร์สค่ะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ